อ้าวสองเอาเลยนี่น้อพี่ดอกนะคะสิมไม่ยัต่นานนะเป็นกล่องใสเป็นสินวสินมวเขาแกะบังนอบเบิเกลองเทีบใบบูซาข่อน้ากล่องมันอันนี้นี่แอบไหมนี่น้อยกะี่ญี่ปุ่นม่ารู้่าเปนอย่างนี่เป็นนี่เป็นเขาที่สร้างกรบบูุนเอาไปไปจักเนาะมันมีเขาเยก็มแบรเป็นป่านะ โอ้เข้าไปตัวนี้เขาไปดงังพื้นด,ดังไฟยังบ่เออแบบว่ามันมีหมอโหดข้างในอีกนะเดี๋ยวเขากระเทยน้ำเย็นลงไปมันมันเขาบาา่อสระเขาเสียอ่ะตัวเซนเนาะมันสิไ<อ>ายคือทานหนนินเนาะทันนี่ตัวนี้เป็นเส้นพอตัวนี้เป็นเส้นเดี๋ยวถ้าเขา,า,าเดชวนบ่ก็นำมันเป็นแบบคือเสซสวนนี่แหละโอ้เอ้าแแคมใส่กอก็นำพี่น้องบ่เขาบริเวณซีเนาะเขาบริเวณตัวน่ะก็ได้ใส่กอกแบบนี้นี่กินหอมยู่งเขาแห้งเลยว่าแว่สื่อยู่เซเว่นกินได้ พูนไปเองเขียะจะกินเขาเฮะใจหักกินยากินซาอะายมัไงวะไปแดกแม่มัวขนมก่อนสถานทีทายท่าเหมือนหัดใส่พูนเลยตุน่าตุน่าตุน่าดองตุน่าโล่เดี๋ยวหัหน้าใครงูกแกให้เลยก็กรอบตัวนี้ก็พี่ลูกเฮ้ยชวนกันก็กรอบเอาอันนี้ใส่ตัวนี้ก่อนโอ้ทันทันไฟก่อนไฟจีบทุกอย่างเอาวะ อไมนต้องจีบออกงว่านี้เขาจีบออกถ้า,าม,มันจีบปวดแต่ว่าจะว่าจีบจะค่อยๆกมันจีบเถือขาดนองทุง้งในค่อยๆพอๆจะกจระจายตัวนี่เออโดนนะไม่โดมดมทานหินเนะาะเอาตัวนี้ลงก่อนล้ก็ถ้าต้องโคอีสังใส่ก่อนมานหาห้าบ,อบ่อกั ไม่ใช่เดี๋ยวบวกเลใส่เนี๋ยบวคนคนัวาจีกแม่มันลุงบ้านะโถดด้ด้สิบ่าวุซุ้ากระ้าบานเท่านั้เป็นเชื้่วนวัะมันเป็นเฮดบูจักบจักคือกลนไ่หูกะอันนี้เนาะอ้เป็นแบบนุ่มๆเด็กๆนะพงมเป็นแบบเด็กๆนสิ นี่เ้าแก้ไปแล้วนี่มา่อบวงบวงบวงสองคอยเกมแมยมันทั้งนั้นเดี๋ยวอุบัเหตุได้เลยใส่ช่างไปก่อนกันเลยนาะพี่น้องเนาะทำเจ้ขึ้นลาบมีตะกล่องคือเก่าเนาะจับเนาะตะกรงเก่าจะคล้องสองเออเวลากินนี่ยพอกระสีเข่าสองหนึ่งอะไรเนาะเอาไปติดไน้ช่วยเกยในที่ลลกเห็ุสวยกันลลกเห็ุสวยกันได้ไหมเออจับจับอืมจับสน sắp chốn cho khóc kéo bớt hành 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 bớt ซนนอนเสียงนกลไล่หลายช้างวะโอ้แน่นอนเลยพ่อนี่นะขึกระไซลงไปเบิด์ตไว้บอตี้ขนมดิขนมโอ้ยขนมใส่น้ำกันเลยมันเป็นไข่ที่หะ่ะบอป็นไข่แพนไข่แพนเนาะอืมไข่แพนนี่เป็นแบบดึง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 นายจีเป็นผัวเฮดอีกังข้งนนางในจัก โอ้เมียฮะบบ้างขเฮ็ดขอีซังแลยขวทีเททุกคนเมืองกอนหนใหม่นะมีนโนใหม่หนใหม่กับหนใหม่เนี่ยทุกคนเลยเซสวนมีหน่อใหม่เฮ็ดเซสวนเีใส่แล้วมันหนมินเวนเรทุกคนเอ้ยพาเขาบอกเ้นตายายเอาใส่ไหนหนึ่งไปกันนะตลูกสาเห็ดกับไทยวิวให้เบิงน้องเด้ เอาเห็นแล้วพอทายวิวให้เบิ่งก่อนนะท่านผู้ชมเบิ่งวิวงามมากนะ้าผู้ชเบองนีก่อนเออข้าหนึ่งครับเบิ่งวิวก่อนโอ้งามงามจริงัหมนมึงีเลยร่กันโอ้วิวซาลาหน่อยเสียงนุกกระไรเป็นไรมืกีบนนเท้าไปด้วยมันเป็นสีขาวเดี๋ยวัดเททุกคนเลงนี่หอมขึ้นมาเนย บ่ได้บอกจังแท้ฮะยะยังเหลือแต่ใส่ซ่นี่พอได้เก็หุ่นมาเพิดเทกใส่เผ็ดตัวน่ะมันเป็นน้ําเป็นเป็นเตัวสีสวนมันเองัน้ําเครื่องปุงมันไข่เนี่ยหใหญ่ๆนะมดีานก็ใส่น้ําเรียบร้อยบ่ลูกอือใส่น้ําท่วมโอ้มีอายขึ้นไว้เนาะ่น้ท่วมทานินบ่

โอ๊บโอ๊บไลูกโอ้ยเบิ้งแกบแก้น่ให้เบิงเนลูกแกสินหัวนะดอกมาบิงอู้ไม่ทัวทันอยอ่ะ็กองอยู่าไงวันี้กินอาหารเกาหลีกับข้าวเหนียวกับซู่ซู่เด็อมีอาหารละเดสมบูรณ์บวงขาดบ่ได้ด้วยแจวปลาแดดด้วยพี่น้องด้ว

nào ta ăn về bổng bổng. Bê vâng. cái. Khai mong yam ngon. Anh hãy mong mông ngon. Woo! Woods lại vẽ lại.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  Woods lại ก็มืนมืนคือตีนไก่ทากินมึงว่ะแต่เกิดมาก่าเคยกินดอกพี่น้อง,งป้าครับมีทูน้นนา,าบ้านากะขคยแต่แต่มันเป็นของไทยโอ้โหนีน่นเจอเขาแซ่บ,บ้องอ้เป็นคนอ่ะยองคือเ อ่าแบบมันมันกูที่ร่มขอแซ่บรถเนี้อเนร้อน่าขายแล้วมันยัง้าตาไม่ใช่เป็นสิเนาะกินไก่ฮเนาะป๊อกป๊กว้าวว้าวว้าวกินเนือกินเน้อเล็กนอถนาะทีนี้ทังเลี้ยครงมันได้หลายพี่นอเลย น่าห้สิเปอดเบื้งล้านไหนหนึงาเราเบได้อัไปกนหุ่อทนฝนเบงกิดมันหนึ่งอเอัดอันนี้ใ hey. ส yeah, ่ก่อนกิดมันนีีมันข้างใน่เป็ดที่ตัวโอ้ยเจียเสียนโอ้ยเนบทจัง จีดองกินทูน่ากินทูน่ากับขึ้อเะาหน้าสิบโมอื้อ่อ mm ีอ hmm. mm hmm. พพักปากลากระไลเพีนน้องเลยเนอะนี่พักพักเปล่อยพักกระไย สมาสานู้พัพกตรงนี้น่องพักเลื่อพักติ้วพังหลายๆพังก <Okay. S 1> ินกับปิ่งก็ด้วยแก่ปะแด้นี่คับู้ีนะพอทุนหนักอีสเตเลยกินเอหูบบ้าง,างอกมีบัวงหรออย่าสิ่งบงีตอนไทยตอนไหน กน็ดีผีนแ่บ้วันอือหน้าอือหน้าทุกคนบคนมาตามเฉวมทุกคนนีเขาใครยังนีมาทุกคนจะมาเบิ้งมาให้ทุกคนเบิ้งนะจออกกันเบิ้งอูตัวนี้ก็มีโผล่เนี่ไเลยฮ ไอเบิรงนก็โป๊ะสิหรอมีสำรับพวกไปปลาอะไรกะชุกเซิร์นเนาะลูกเนาะไปปลาดิบิร์นมยังกินนี่โอ้ยตจงถือนี่ไปนั่งถือนี่ก็น้ำเย็นหรือว่าน้ำอุ่นกะไลนี่เขาใส่เป็นน้ำอุ่นเนาะใส่เป็นน้ำเย็นดิน้ำเย็นกะไลน้ำอุ่นเดนนี่มันอุ่นเนี่ยน้ำเท่าไหร่บอคุณนรับเขาใส่เอาเบิรงนไก่ไก่อนอีกตัวหนึ่ง เปิดป้งหนุเปิดบ้องกกระบอกันอันนี้เป็นเขาเพราะเป็นเขาี่ะเอาในน้ำให้ทำผู้สมเห็ดในหลูกนี่เป็นแดมรดเห็ดเป็นกระเบิ้งตามพิษไอ้ไข่มุกไอ้ไข่มุกในนํำให้ลขาเห็ดแตมีทำบอยเห็จะได้หูกเอ้าอันนี้คือมีอันนี้น้ตรงย่างใส่ขงาที่บอกเวลาเขาใส่เศษตงย่เขาจะเข้าเข้าหายมากเพื่อใส่ขงนะเพื่อใส่เศษกระยาบให้ทีมโทสีพอทีมโทสีพี่น้องใส่ตงย่างแล้ไปทีมทีอตั้งเหงืองเนาะ บอกบอกบอกท่านผู้ชมเห็ดวิธีทำพิษหรืออะไรบุกเคยเห็ดขั้นตอนวิธีทำพิษิธเนาะข้ามขั้นบ่าข้าวใบใหญ่หมอแล้ฟดนี่แล้วฝังหัวนี่้นแรกต้องเอาอันนี้เนี่ยเขาเนี่ยเทสไซบอรนีเทสไซบอร์ใหญ่แล้วเตรียมก่อนวันสั้นๆเตรียมอุปกรณ์น้ออเปล่เตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วนี่นี่ท่านนี่จิกท้อง่าโล่จิกท้อง่าโล่แต่ว่าท่านสาใส่น้ำเด้อเลี่ยมันแต่ฟูขึ้นมาหรือเล่านี่ไงตัวนี้ตัวนี้ในไซบอน์นี เขาเนี่ยเขานี <c oughs> nice. ่ก็ใส่บอลใหญ่อเนี่ยเดีวก็ใส่ใส่น้ำเย็นลงไปใส่น้ำเย็นตัวนี้ก็ใส่น้ำเย็นใครใส่น้ำนนี่ระเบิดดรอทเลยมีขอแม่เนี่ยใส่น้ำเย็นลงเนาะใส่ใส่ใส่เพียงนี่บ่ใส่ประมาณขอปุ่นี่เดี๋ยวมันมีโอ้ตัวนี้มันเป็นแบบทานหินนะพี่น้องเด้อมันบ่แมนตัวนี้มันสามหมัให้เป็นกระสคว่มห่อนได้มันสาหาให้มันซุกได้ขโมยโต๊ะใสอีกพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาเมียนก่อนแล้วสิคใครอ้นี่เห่าเบิ่งพี่น้องเห็ดตั้มเขาบอกลอเลยบ่เนากเราว่าแต่เขาซื้อมากงซื้อมา่ไผ่เห็ดเป็นกระเห็ดร้อนแต่ว่าหามใส่น้ำหอนกับพ่อน้ำบุญกันได้คือกันนะพี่น้องเห็ดกินง่าย,ายนุ่นนงนุ่งอะ่ายง่ายสบายเนาะยางคงกลางคืนไฟดับบร่รือว่าบ่มีกระไฟกบบรกโบ่แพงดอกแล้วค่ะบ่มัน ตัวนี้ประมาณนันน่ะสองล้านอ่ากว่าโอ้ยตัวนี้สองพันตัวนี้ประมาณสิบห้าตัวหนีสองแปดพันตัวหนีสามสิบเจ็ดเดี๋ยวพอมันเปียกขึ้นมาแล้วข้ามันเปียกเมื่อไหร่มันมันอะไรอาจจะยุดเที่ยงตัวนี้ก่อนแล้วก็สิเดี๋ยวสิทายให้ตอนมันสุก